ทำเมนูที่มันแสนจะง่ายแล้วก็อร่อยด้วยมาม่าเผ็ด Ghost Pepper
เผ็ดมาก ดูสภาพ ปากเบิ่นโดยที่ไม่ต้องใช้ฟิลเลอร์นะคะ ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องทา ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หมวยเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuaiJK อันนี้เห็นแบบเรามาอยู่ในวิวตู้เย็นแบบนี้ ทุกคนน่าจะพอเดาได้แล้วเนาะว่าหมวยจะมาทำอะไรให้ทุกคนดู เพราะว่าวันนี้เราไม่มีของกินเหลืออยู่แล้วในตู้เย็นนะ ก็เลยอยากจะ มาทำเมนูที่มันแสนจะง่ายแล้วก็อร่อยด้วย อร่อยในความคิดเราคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็นเมนูที่โคตรเผ็ดนะคะ เป็นมาม่าเผ็ดนั่นเอง มันอาจจะไม่ใช่มาม่าเผ็ดทั่วๆไปเนาะ มันเป็นอันนี้ นี่ตัวนี้เลยมาม่าเผ็ด Ghost Pepper แต่มันไม่ใช่ของมาเลเซียเนาะ มันเป็นของจีน มันไม่เผ็ดเท่ามาม่ามาเลเซียนะ แต่มันมีรสชาติมากกว่าละกัน มันไม่ได้แค่เผ็ดอย่างเดียวเนาะ นี่ก็อาจจะคนลองไปดูกัน แล้วก็ไปดูกันเลยว่าเราจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับมาม่านี้กัน กับของที่เรามีในตู้เย็นวันนี้ มีไม่เยอะด้วยนะ เริ่มจากการแกะมาม่าใส่ชาม <laughs> เราจะไม่ใช้หม้อด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราขี้เกียจมาก นี่เส้นมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะทุกคน อุ๊ย หก ใส่ชามลงไป คงไม่มีใครต้มมาม่าไม่เป็นนะจุดเนี้ย มันจะมีพริกในซองแถมมาให้แบบเป็นพริกแบบนี้ ไม่ได้มีแบบพริกแล้วเป็นพริกผงแล้วมีน้ำมันเหมือนมาม่าเราเนาะ ใส่ที่เหลือลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็เอามาใส่น้ำนะคะ ประมาณนี้ ชิงมาม่า ใส่ไมโครเวฟ ระหว่างรอมาม่าในไมโครเวฟเรามีของเหลือในตู้เย็นเรา ฮะเก๋ากุ้งนะคะ อันนี้ติดตู้เย็นไว้ตลอดอะเพราะว่าแฟนเราชอบกินอันนี้ แล้วก็มี นี่ด้วย ขนมจีบหมู จะเอาไปเวฟกัน เอาล่ะ เราจะเวฟเขาในนี้กัน เอากี่ลูกดีทุกคน 5 พอ ฮะเก๋าสัก 5 ลูกเนาะ แล้วก็ขนมจีบสัก 3 ลูกแล้วกัน เท่ เราต้อง ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อให้มัน สุกเร็วขึ้น แล้วก็เรามีท็อปปิ้งที่เป็นไข่กุ้ง มันต้องอร่อยแน่ๆ นี่ทุกคน แล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ ไข่ของเราค่ะ น้องไข่กุ้ง แม้มันจะยังแข็งอยู่ก็ตามใส่ลงไปเลย ชุบ ระหว่างนี้ก็รอฮะเก๋าแล้วก็ขนมจีบนะคะ โปรตีนเดียวของเราในวันนี้
ยังไม่สุกเลย ทิ้งแล้ว ร้อน นี่ เสร็จแล้ว น่ากินไหมทุกคน นี่ ไปกินกัน ขอชิมฮะเก๋าก่อนเลย เก๋ากุ้งที่แมคโครมาอร่อยเนาะทุกคน ลองไปลองกันได้ ที่ขาดไม่ได้คือ สาหร่ายค่ะ กินกับมาม่าเผ็ดคือ the best ของโปรดหมดเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคน มาม่าเผ็ดไข่กุ้ง วางลงไปแบบนี้กับสาหร่าย ทำด้วยขนมจีบ ขนมจีบหมูก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่าชอบฮาเก๋ากุ้งมากกว่า ดูเส้นสิ เส้นมาม่าเผ็ดกับไข่กุ้ง สุดๆ เป็นคนเสพติดความเผ็ดอะเพื่อนๆ กินเผ็ดจนแฟนงงว่า กินเข้าไปได้ไง ใส่พริกแบบ ถ้าแฟนเอาพริกมาถ้วยหนึ่งอะก็ใส่หมดถ้วย แล้วยิ่งแบบเป็นมาม่าเผ็ดเนี่ย love มากอะแหมกินกับสาหร่าย คือดีมาก โปะไข่กุ้ง น่ากินมาก เคยกินมาม่าเผ็ดของมาเลเซียเหมือนกันนะ แต่ว่า ยังรู้สึกว่าอ่ะมันเผ็ดอะใช่ แต่ว่ามันแบบรสชาติมันไม่ค่อยมีอะแต่อันนี้มันดีนะ มันมีรสชาติด้วย มีกลิ่นแบบเครื่องเทศเหรอ แล้วก็เป็นกลิ่นแบบพริกอะกลิ่นพริกแรงมาก คือมันอร่อยนะ ถ้าถามว่าซื้อมาม่านี้ที่ไหนอะตามแอปส้มเลยทุกคน search ไปเลยมาม่าเผ็ด เจอแน่นอน ตอนนี้คือ ไม่ต้องทาลิปค่ะ ดูสีปาก ดูสีตอนนี้ เจอยิ่งกว่า ฟิลเลอร์ไม่ต้อง เผ็ด แต่ทุกคนเป็นเหมือนหมวยป่ะเวลาแบบ กินอาหารเผ็ดๆอะจะไม่ค่อยกินน้ำอะ <laughs> พอกินน้ำแล้วมันแบบความเผ็ดมันแบบยิ่งตีขึ้นมา คือถ้ากินน้ำปุ๊บนี่คือจบกินต่อไม่ได้ละเผ็ดเกิน ก็เลยแบบจะเป็นพวกแบบกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินน้ำมันแบบติดเป็นนิสัยไปแล้วอะ ก็คือถ้าเผ็ดก็คือทน แต่ทุกคน ล่าสุดมันหมวยเห็นซัมยังอะ คนน่าจะรู้จักซัมยังเนาะมาม่าเกาหลีอะเขาออกสูตรใหม่เป็นแบบเผ็ดคูณ3อะเดี๋ยวต้องไปซื้อมาลองอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามาม่าเผ็ดซัมยังคูณ2อะเราว่ามันก็เผ็ดแล้วนะแต่ถ้าคูณ3เนี่ยมันจะขนาดไหนอันนี้แม่งก็โคตรเผ็ดเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเผ็ดแบบที่เราชอบหรือเปล่า เสพติดความเผ็ด ไข่ขาวอีกอะจุ่มพริกเน้นๆมีไข่กุ้งแจมๆด้วย คำสุดท้ายทุกคน อ่ะอ้าว มีทั้งสาหร่ายเก๋ามาม่าเผ็ด อร่อยมากทุกคน เผ็ดมาก ดูสภาพเหงื่อ แล้วดูปาก ปากเบิ่นโดยที่ไม่ต้องใช้ฟิลเลอร์นะคะ ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องทา ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น วันนี้เป็นคลิปมาม่าเผ็ดเนาะทุกคน แล้วคลิปหน้ารอดูกันว่าหมวยจะทำเมนูอะไร รับรองว่ามีเมนูขนมจีนมาแชร์เพื่อนๆแน่นอน และก็ทำง่ายด้วย เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไปล้างจานก่อนนะทุกคน เผ็ด ขอกินน้ำด้วย บ๊ายบาย